โรงเรียนพนมดงรักวิทยา โดยการนำของนายพสินบัวหุ่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนพนมดงรักวิทยา มีการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนดังต่อไปนี้ 1. การบริหารจัดการระบบช่วยเหลือนักเรียน ที่สะท้อนการดำเนินงานต่อเนื่อง 3 ปี ตั้งแต่ปีการศึกษา 2562 ถึง 2564 โรงเรียนพนมดงรักวิทยา ได้กำหนดนโยบาย แผนงาน แผนปฏิบัติการประจำปี งานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในโรงเรียนที่ชัดเจน มีการวิเคราะห์จุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส และอุปสรรค ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา และกำหนดเป็นวิสัยทัศน์ของโรงเรียน คือโรงเรียนพนมดงรักวิทยา น้อมนำศาสตร์พระราชา มุ่งพัฒนาผู้เรียนเป็นคนดี มีคุณภาพ สู่มาตรฐานสากล พร้อมสำหรับวิถีชีวิตในศตวรรษที่ 21 และกำหนดพันธกิจ ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน คือการรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล คัดกรองนักเรียน การส่งเสริมพัฒนานักเรียน เพื่อเสริมสร้างทักษะชีวิต วิเคราะห์เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหา และส่งต่อนักเรียน โดยอาศัยการขับเคลื่อนผ่านกระบวนการ PROUD 3D ได้แก่ Perception การรับรู้ เข้าใจถึงสภาพปัญหา Realization ตระหนักถึงสภาพปัญหา Operation ลงมือทำให้เกิดผล Unity ความเป็นหนึ่งเดียว Durable เกิดผลที่ยั่งยืน D1 ดีด้วยตนเอง D2 ดีเพราะสั่งสอน D3 ดีเพราะถูกบังคับ นอกจากนี้ยังมีการประชาสัมพันธ์ให้ผู้เกี่ยวข้อง ทั้งคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง นักเรียน และหน่วยงานที่สนับสนุนช่วยเหลือ ให้ได้รับข้อมูลข่าวสาร เป็นไปในแนวทิศทางเดียวกัน ทั้งผ่านการประชุมและการประชาสัมพันธ์ ผ่านช่องทางต่างๆ มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศ เกี่ยวกับระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในโรงเรียน โดยมีการทำงานเป็นระบบผ่านกระบวนการ PDCA โดยมีเป้าหมายเดียวกันคือ คุณภาพนักเรียนเป็นสำคัญ 2. การดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัย ในโรงเรียนพนมดงรักวิทยา โรงเรียนพนมดงรักวิทยาได้แต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินงาน ประกอบไปด้วยทีมนำคือผู้บริหารสถานศึกษา ทีมประสานคืองานกิจการนักเรียน งานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ทีมทำคือครูที่ปรึกษาและบุคลากรทางการศึกษาทุกคน โดยเน้นการดำเนินงานแบบร่วมมือจากทุกฝ่าย โดยดำเนินงานผ่านระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบทั้ง 5 ขั้นตอนดังนี้ ขั้นที่ 1 การรู้จักผู้เรียนรายบุคคล ผ่านกิจกรรมการเยี่ยมบ้าน มีการสังเกตพฤติกรรม สัมภาษณ์ อ้างอิง เอกสารร่องรอย และการใช้โปรแกรม Care for You ในการเก็บรวบรวมข้อมูล ขั้นที่ 2 การคัดกรองนักเรียน ผ่านกิจกรรมการคัดกรองนักเรียน ใช้แบบประเมิน SDQ EQ ขั้นที่ 3 การส่งเสริมและพัฒนา โดยการจัดกิจกรรมโฮมรูม การจัดประชุมผู้ปกครองชั้นเรียน การจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และโครงการพิเศษต่างๆ ขั้นที่ 4 การป้องกันและแก้ไข ผ่านกิจกรรมการให้คำปรึกษา การประสานกับผู้ที่เกี่ยวข้อง เพื่อร่วมกันหาแนวทางการแก้ไข เช่น การมีครูเวรประจำวัน ดูแลความปลอดภัยในโรงเรียน จัดกิจกรรมเสริมหลักสูตร กิจกรรมซ่อมเสริม กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน การติดตามผู้เรียน และการรายงานผลให้ผู้เกี่ยวข้องทราบ เป็นต้น ขั้นที่ 5 การส่งต่อภายในและภายนอก ระหว่างครูที่ปรึกษากับงานกิจการ โรงเรียนกับสถานพยาบาล และสถานีตำรวจ 3. การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และส่งเสริมความปลอดภัยของโรงเรียนพนมดงรักวิทยา โรงเรียนพนมดงรักวิทยา มีข้อมูลภาคีเครือข่าย และมีการประสานงานกับภาคีเครือข่าย ให้มีส่วนร่วมในการนำนักเรียนออกนอกระบบเข้าสู่การเรียนในระบบ ซึ่งได้แก่ เครือข่ายผู้ปกครอง สถานีตำรวจภูธรพนมดงรัก โรงพยาบาลพนมดงรักเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา องค์การบริหารส่วนตำบลจิกแดก ที่ว่าการอำเภอพนมดงรัก งานส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษาจังหวัดสุรินทร์ 4. การส่งเสริมสนับสนุนนิเทศติดตาม และประเมินผลการดำเนินงาน ส่งผลต่อประสิทธิภาพระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในโรงเรียน ได้มีการพัฒนาครูและบุคลากรให้มีความตระหนัก มีความรู้ความเข้าใจในระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการจัดอบรมการใช้โปรแกรม Care for You สพม.สุรินทร์ มีการนิเทศติดตาม ส่งเสริมสนับสนุน ให้กำลังใจครูและบุคลากรทางการศึกษา และประเมินผลการดำเนินงาน เพื่อนำไปปรับปรุงพัฒนา 5. ความสำเร็จของการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในโรงเรียน ได้แก่ นักเรียนสามารถดูแลช่วยเหลือตนเองได้ตามวัย นักเรียนมีความปลอดภัยครอบคลุมทุกด้าน จำนวนนักเรียนที่มีผลการเรียน 0 รมศลดลง จำนวนนักเรียนเพิ่มขึ้น และสามารถนำนักเรียนที่หลุดออกจากระบบกลับเข้าสู่การเรียนรู้ได้เป็นต้น ขอขอบคุณที่รับชม